เราใช้เวลาค้นคว้านานถึง สอง ปี และหลายท่านคงคิดว่าทำไม Turtle Wax ออกเคลือบสีผสมสารกราฟีนช้าจัง ทำไมนะหรือ เพราะเราใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา ซึ่งเราจะมาคุยรายละเอียดกันเรื่องนี้ เราจะพูดถึงสิ่งที่โดดเด่นในผลิตภัณฑ์ Hybrid Solution Pro Graphene Infused Flex Wax นี่คือขวดสเปรย์ที่ปกป้องสีรถ และมีส่วนผสมของวัสดุกราฟีน เป็นเทคโนโลยีล้ำหน้า วัสดุกราฟีนถูกนำเสนอครั้งแรกในช่วงปี สองพัน แต่มันเป็นวัตถุดิบที่มีราคาสูง ต้นทุนของมันแพงมากๆ และลำบากต่อการเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์ดูแลรถ ที่ผ่านมาเทคโนโลยีนี้ก็มีหลายบริษัทที่เริ่มหันมาใช้สารกราฟีนออกไซด์กัน ซึ่งเป็นวัสดุอนุพันธ์ ไม่ได้ใช้กราฟีนบริสุทธิ์ สารอนุพันธ์ให้ผลลัพธ์ที่ด้อยกว่า แต่สิ่งที่ Turtle Wax ตัดสินใจที่จะทำ คือพวกเขาสามารถถอดรหัสเคมีสำเร็จ เป็นการค้นพบที่นำไปสู่การขึ้นทะเบียนสิทธิบัตรเป็นรายแรก ซึ่งน่าจะบอกเราบางอย่างถึงความโดดเด่นกว่าใคร โดยใช้สารกราฟีนบริสุทธิ์ ประสานเป็นเนื้อเดียว ผสมอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ ผมจะรีวิวให้ดูว่ามันดีตามที่พูดไว้หรือเปล่า อย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ นี่คือผลิตภัณฑ์สเปรย์ปกป้องผิวสีรถตามคุณสมบัติเขียนบรรยายที่ข้างล่างขวด ผมจะอ่านให้ฟัง ให้ความเงางาม ปกป้องคราบน้ำ และเม็ดน้ำที่ลื่นไหล Turtle Wax ขึ้นชื่อเรื่องการป้องกันสารเคมีเป็นที่หนึ่ง